ถ้าไม่กินฟรีแล้วไม่เป็นไร
ที่ลองดูมาเยอะเดือนเนี่ย ก็ปรับหมดสั่นเอาไป ดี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 เริ่มเริ่มเนี่ยไป ไปหมด มีรถทหารด้วย ยังมีทหารอยู่ที่นี่อีกเหรอ หรือว่ามาจอดเฉย
เดี๋ยวเมื่อวานอ่ะผมลองใช้ผมก็ลองถือธรรมดาแหละเมื่อวานเป็นคลิปที่ผมไม่ได้ตัดสั่นเท่าไหร่
ปอมเราเข้านี่ทะลุเดินอย่างนี้ดีกว่าไหม
เอาไป
ไม่ได้มานาน เช็ดหน้ากล้องหน่อย ดีขึ้นเยอะ ตอนนี้ ใช้มือเปล่านะครับจับมือถือแล้วก็ถ่าย คลิปไปด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว 2-3 เดือนแล้วที่เกาะกลางน้ำเนี่ย นะครับเนื่องจากภัยโควิด
ถ่ายเพื่อนเขาไม่ยอมมาเนี่ย โอ้ยศรีสะเกษเยอะแยะเลย
ก็เดินออกกำลังกายไปด้วยครับเดินเที่ยวไปด้วย เหมือนเดินเทรลนะ ขึ้นบ้างลงบ้าง
พรุ่งนี้มาถ่ายไม่ใช่ร้อนนะมาถ่ายเช้าๆเนี่ยมาถ่ายนี่ ถ่ายประสาท ที่จัดงาน ศรีสะเกษ แล้วก็ชวนคนต่างจังหวัด เมื่อคนต่างอำเภอเขาไม่ค่อยได้มา
วันนี้เย็นวันที่อะไรวะ วันที่ 6 พฤษภาคม 2563 วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับ เกาะกลางน้ำเขาเพิ่งเปิดได้ 2-3 วัน ให้คนมาออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยผมกับน้องชายได้มาเดินออกกำลังกายก็ถือโอกาสเดินเข้ามาในตัวเกาะกลางน้ำเลย นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ถนนออกกำลังกาย นี่วิวที่สวย ชิวๆชิวๆ แต่ว่าในส่วนของหอศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติที่เป็นหอชมวิวหรือว่าอควาเรียมที่อยู่ทางฝั่งโน้นนะครับยังไม่เปิดนะครับ อันนี้เปิดให้มาออกกำลังกายได้อย่างเดียว เดินมาริมน้ำกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้น วันนี้ก็ที่นั่งริมน้ำนะฝั่งตรงข้ามของน้ำก็เป็นถนนออกกำลังกายรอบอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำคำนะ
มาเยอะเลยครับ เดี๋ยวก็แชร์คลิปดีกว่า คลิปรอบเย็น คนหนึ่งก็สองคลิปต่อสองอะไร2-3 วันคลิป บ้านเราเนี่ย คลิปละวันน้อยไป ฟรีครับ ครับ เราชอบเอาผักไปทานครับ ใจดีแถม
ทำแบบน้องไม่เป็นนะ
อ๋อ ผมชอบจับอย่างนี้ไป นี่ผมจะจับอย่างนี้ถ่ายมันจะเหมือนในมันจะพอดีอะนะ
เอามันก็ไม่ได้มุมกว้างสุดแขนแต่
อะไรนะ
พี่เลยพี่อยากจะให้มันสุดแขนไง
เวลาผมถ่ายมันชอบจับอย่างนี้นะเวลามันขี่รถอ่ะผมก็หามุมอยู่เออแล้วผมมุนกลับมามันก็เลยพอดีตลอดเลย
อ๋อ หมายถึงตอนขี่รถ
สวัสดีครับ พี่เน็ตไม่เปิดเลย
ดูกันอีกที ทางเดินริมน้ำที่เราเดินกันเมื่อกี้นะครับ เราเดินมาจากตรงนู้นตรงลานตรงนู้น ชิวๆกันมาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปออกสะพานเชื่อมไปยังสวนลาดนะ พอเราเดินเข้าป่าข้างหน้านี้ไปออกสะพานเราก็จะเดินโค้ง มาตามแนวถนนฝั่งตรงข้ามต้นตาลฝั่งนู้นนะ ไปนู่นไปตรงตึกตรงนู้นที่เห็นอยู่ตรงนู้น พอรถมอเตอร์ไซค์เราจอดอยู่ตรงนู้น ฟิตฟิตฟิต
ซ้อมไปเดี๋ยวจะไปยืดอยู่ตรงนั้น ยืดอยู่ location สะพาน นี่กล้ามเนื้อครับ <laughs> เวลาทำอะไรกับกล้ามเนื้อกิดกับหายใจ เช้าๆถูกๆมา เจ็บแสนแน่นอนนี่พวกนี้มาเดินถ่ายนี่ ถ่ายปราสาทตะกี้ที่เดินขึ้นนะ
ผมน่าจะมี โหมดนั่งเล่าเรื่องบ้างนะ
ครับ
ไม่ต้องเล่าก็ได้ถ่ายไปรายการแล้วผมค่อยมาเล่าอัดคลิปเอาก็ได้
นั่งดูอยู่คิดอยู่ คือผมอยากทำคลิปพูดนี่แหละ พูดเรื่องประวัติพูดเรื่องภาษาผมนี่แหละ
อืม
แบบที่ผมชอบนี่แหละแบบที่ผมสนใจนี่แหละ เหมือนพญาไกรภักดีอย่างนี้เนี่ย
อืม
ผมชอบว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
ไกรภักดี ขุนอำไพพาณิชย์เป็นไทย
อืม
เจ้าวาดวัดประโตอะไรอย่างเงี้ยนะใช่เรื่องสีเกต
เรื่อง
หรือ
ใช่นั่นเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่ต้องศึกษาแล้วก็นำมาพูด
เกียรติ
ยิ่งคนยิ่งฟังคนมาฟังต่อยิ่งเข้าใจง่าย เพราะผมไปอ่านข้อมูลมาศึกษาข้อมูลมาแล้ว พูดเรื่องยาวๆให้สั้นๆกระชับ
ต้องศึกษาจริงๆเพราะว่าผมก็ ขนาดเป้พูดเรื่องวันศาสนายัง รู้เลย ไม่รู้ฮอดประเทศพม่าแต่ไม่รู้ฮอด ศาสนาพุทธผม เหมือนผมไม่รู้เรื่อง ลองที่จูนนะพี่ แล้วที่จูนลองที่จูน ฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่อง แต่อยู่ในวิชาสังคมอะนะ
อืม
เส้นลุงเส้นแวง เจ็บแขนว่ะ โอ้โหพี่ ว้า อ่อนแอจังเลยลูก
กี่นาทีแล้วเนี่ย8 นาที 40แล้ว ยิงยาวไปเลย
โอ้ ม่วน ดูขา ดูเลย
เห็นแนวสะพานละ
เออแล้วคลิปไปหลายทีมันเอามาปรับได้อยู่เหรอให้ผมมีความรู้สึกว่า มันต้องเอาคลิปไม่ยาวมากนะ สมมติเราก็ค่อยซอยมาตัดก็ได้
อาจจะต้องไปตัดเนาะ เมื่อวันก่อนก็เจอต่ายกับลูก เอ้ยไม่ใช่ ลูกของต่ายกับแม่กับยาย ไม่ได้มานานเลย ก็เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะกลางน้ำไปยัง ฝั่งสวนลาดนะครับแล้วก็ถนน ออกกำลังกายแล้วก็ไบค์เลนนะครับ เดี๋ยวพอเราออกจากสะพานตรงหัวสะพานเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปตามถนนออกกำลังกายโค้งไปนู่นที่ว่าเมื่อกี้ ครับ หมุนกล้องอีกครั้ง ไม่ได้เหลี่ยมเหมือนเขาเลย ทำไมจะได้เหลี่ยมเหมือนเขาเนี่ย ต้องฝึกอีกเยอะ เอากล้องหลังมาเป็นกล้องหน้าเนี่ย ท้องฟ้าสวยงามครึมๆนิดๆ วันนี้นะครับวันวิสาขบูชาวันที่6พฤษภาคม 2563 นะครับตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้วในส่วนของอำเภอเมืองศรีสะเกษ นะครับ มันครึ้มๆอ่ะมันมีก้อนเมฆมาบังแสงอาทิตย์ก็เลย ไม่มีแดด บรรยากาศน่าออกกำลังกายมาก โดยเฉพาะบริเวณที่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับ คือสะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะกลางน้ำไปยัง ถนนออกกำลังกายหรือว่าสวนลาดเนี่ยที่เห็นพุ่มไม้อยู่ข้างหน้านะครับ สวนลาดสักการะนะครับหลายคนมาก็จะจอดรถอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เดินออกกำลังกายกัน นะครับ อากาศดีมากลม เบาๆนะไม่ลมไม่ได้แรงเหมือนที่เคยมาแต่ก่อนแต่ว่า ก็เย็นสบายนะฮะผมคิดว่าใน คลิปก็จะได้ยินเสียงลมบ้างนะครับ ดูน้องชายผมหน่อย บรรยากาศเป็นไงเรา ไฟส่องสว่าง
จะยึดพื้นกดเจ็บ
ถ้าน้องชายผมอัดคลิปนี้ก็จะบอกเลยว่า อากาศดีๆ กวีสักบท
ครับ
อย่าลืมไปติดตามดูช่องเขานะช่องเที่ยวตามตะวัน
<laughs> ครับฝากด้วยนะครับ
ทาง YouTube
กินเที่ยว
ไปไหนบ้าง
ก็กินเที่ยวเนี่ยแต่หลักๆก็อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ยครับมีโอกาสเงินพร้อมก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง ริมแม่น้ำโขงแล้วก็ ถ้า จังหวัดดีๆก็ไปประเทศลาวเลย ต่างประเทศที่สามารถไปได้ง่ายที่สุด หรือกัมพูเดีย
เที่ยวตามตะวัน
ฝากด้วยนะครับ เที่ยวตามตะวัน เดี๋ยวเย็นๆรอชมคลิปนะครับ
เขาอัปโหลดทุกวัน สุดยอด เหมือนตลอดแนวนะครับ มันก็อาจจะยังดูไกลหน่อยนะครับ ตลอดแนวก็จะเห็นคนมาออกกำลังกายกัน นู่นๆพวกผมก็จะเดินออกไปนู่น ออกไปนู่น ออกไปนู่นกัน ริมน้ำไปทางนู้น โอ้นู่นนู่นนู่นไปถึงนู่น
ที่เด็ดเด็ด ว่าจะยึดพื้นไหวไหมนั่น
ไม่เป็นไงจะตั้งกล้องเหรอ
พี่ถือให้หน่อย
โอเค
โอ้ยหอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มองไม่เห็น <laughs> อยู่ร้านนี้ย่าง ร้านน้ำชาแล้วก็ไปร้านนี้ย่าง
ไปพี่กลับบ้าน
นะครับ
ทำแล้ว
สุขภาพดีๆกับคนที่เรารัก เยี่ยมยอดที่สุดเลย ระหว่างผมอัดอยู่น้องก็ให้มาถือมือเขาจะ ยึดพื้นอ้าวเสร็จแล้ว
อ๋อครับ
เที่ยวตามตะวัน อันนี้จะมีคลิปในเที่ยวตามตะวันไหม ไปเดินออกต่อ นี่เขาเรียกว่ามาออกกำลังกายพ่อ กลัวพ่อไม่ได้ออกกำลังกายให้อุ้มทั้งทางเลย เขาเก่งนะเขาทำกล้องหลังเป็นกล้องหน้าได้เนี่ย เอ้เราหักยังไงเห็นแต่แขนตัวเอง ไม่เป็นเหมือนเขาเลย นู่นๆเด็กๆว่าออกกำลังกายตรงนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะน้อง ยุ้งข้าวหรือเปล่านะ เสื้อน้ำเงินตรงนั้น พอดีเจอครอบครัวน้องชายนะฮะ ทำกาแฟได้แบบ นอกจากจะอร่อยแล้วแต่ รสชาติ ยุ้งข้าว เอ๊ะชื่ออะไร ต้นข้าว ชื่ออะไรนะฮะ ต้นข้าว ทำไมทรงผมหนูเท่จัง ระวังรถหลังระวังรถหลัง
เหมือนจะตั้งใจไม่ให้โกนให้มันหมด
ถ้าจำได้นะผมเคยถ่ายหนูเด็กคนนี้เนี่ยเดี๋ยวใส่ชุดสไปเดอร์แมน อยู่กันนะ โอเค นี่ลูกวิโก้ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ โอ้โหตัวมันเริ่มเลยวะ
ใส่หูฟัง
หายใจไม่ทัน
ถ่ายไว้ใช้ไม่ใช้ก็ค่อยว่ากัน
แต่ข้อดีของตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะ เคสตัวนี้เนี่ย
ครับ
มันตั้งได้
อืม
ครับ
ไหนลองใช้กล้องหน้าเป็นกล้องหลังเป็นกล้องหน้าเหมือนเขาสิ เห็นครบไหมเนี่ย
สมมติเฮียมาอย่างเงี้ย เฮียเนี่ย
สอนเขาสอน
เฮียเขากลับมาอย่างเงี้ย เฮียครับถ่ายต่อเฮียกลับเฮียก็ปิด เฮียนะ
โอ้ยถ่ายต่อ
สลับกัน
จับมือไม่ถนัดเหมือนเขาเลย
เจ็บแขนนุ่มเลย แต่ยังไงอยู่นี่ก็ปลอดภัย safe zone สุดแล้ว มันเป็นที่ออกกำลังกาย โอ้ยมาตรงนี้มาเดินเดิน ตื่นมาเช้าออกมา มีลูกทุ่งด้วยเหรอ ไม่เอาไม่เอาฟังอย่างนี้เปิดลูกทุ่งไม่ได้เลย
ทำไมทำเปิดตกใจด้วย
เดี๋ยวเขารู้
อีกที
เดินช้ากว่านี้หน่อยก็ได้นะ
ฮะ อ๋อถ่ายเรียบร้อยแล้วถ่ายเลย ไปหันละไปหันอะไร
เชลหน่อยเชลหน่อย
ไปเดินมา กี่รอบละ
สองครับ
ไม่ขัดไม่ฝืดเลยบ่
เปิดอยู่
ทำไมอยู่ในคู่แข่งเยอะจังเลยหมูแดดเดียวเนี่ย พี่เห็นมันเป็นอาชีพอะไรวะ
มันเป็นอาชีพที่ แดดแรง ไปไหนนี่ ที่ไหน ของดีๆของเขา สุดยอด
รีวิวแต่ของกินหลายเลย สิกุ
เราก็ยกเบียร์วันละขวดสองขวด
แต่ว่าโครงสร้างกลายเป็นได้เรื่อยๆในประเทศนี้
กล้องสวัสดี
ไอ้
แต่ว่ากินไม่เยอะนะกินเหมือนเองว่ากิน
วันละขวดสองขวด
บอกบอยมาคนละขวดครึ่ง คนละ2 ขวดแค่นั้นนะ
กลายเป็นว่าเนื้อย่างกินบ่อยขึ้นอยู่ปุ๊บ แก้เบียร์ แค่เบียร์ไว้ ลังหนึ่งกินคนเดียวอาทิตย์กว่าหมด
พี่โอวะ
ครับ
ช้าง25 ปีลองกินได้ยังวะเหมือนช้างดาวดีนะมันจืดไปใช่ไหม
สี่ครับ
ตัวเองชอบคลาสสิก
ว่า อุตส่าห์ ก็ตั้งแต่ เดือนไหนตั้งแต่เดือนกุมภา
คือ มันไม่ต้องปฏิเสธตัวเองอ่ะการกินเรารู้ตัวเราว่าเราจะอ้วนขึ้นนะ
กุมภามีนาเมษา3 เดือน ตั้งแต่
พี่ก็ประมาณ พูดตรงๆนะพี่ว่าพี่รู้สึกว่าพี่ตั้งแต่ มกรามาเลยเนี่ย นี่ ได้มาออกจนมี เมื่อวานน่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ไป อุทุมพรในรอบ หลายเดือนน่ะนะที่ใช้ขาได้แบบ
มันขึ้นหลังเขา
สองเท่าไหร่28
280ส่งมาให้ผมก็280แล้ว ผมก็ได้
ถามว่ามันความหนักก็ ความรู้สึกมัน พุทไปเลยนะ ที่ได้เดือน ต้นเดือนเมษามันก็วันนี้ กลับออกกำลังกายได้อารมณ์มา เพราะฉะนั้นที่ไปปั่นที่ กลับมาบ้าน
ไม่ได้มานานนะครับที่นี่ เดินครบรอบแล้ว แสงยามเย็น ที่ถนนลมกาย และถนนจักรยานนะครับรอบอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำคำหรือที่เรานิยมเรียกว่าเกาะกลางน้ำนี่แหละ นะครับ บรรยากาศยังดีเหมือนเดิม สองหนุ่มยังยืนคุยกันอยู่ รอผม
แล้วเป็นไงลูกค้า เราไม่แอบเปิดได้บ่ เรามันก็ เราตาย อารมณ์มันโต ในตัวเนี่ยเพราะว่า มีระบบซอสตอนนี้เลย น่าเกลียด ก็รายการไม่งอเลย
เขาไม่กินฟรีแล้วไม่เป็นไร
ไอ้คนนี้เด็กเขา